สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะนำทาง พื้นที่แห่งสติที่จะช่วยประคับประคองใจของคุณให้สมดุล ให้สติเป็นเพื่อนเดินทางของคุณในทุกสถานการณ์นะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องความรู้สึก หรืออาจจะเรียกว่าความไร้ความรู้สึกก็ได้ครับ คุณเคยไหมครับ เวลาเจอปัญหาหนักๆ เจอคนทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ แล้วเราก็บอกตัวเองว่าช่างมันเถอะ เราพยายามทำตัวไม่รับรู้ ไม่สนใจ ปิดหูปิดตา แล้วบอกใครๆว่าฉันปล่อยวางแล้ว หรือบางทีเราเห็นคนอื่นกำลังทุกข์ร้อน แต่เรากลับรู้สึกเฉยๆ ไม่ยินดียินร้าย แล้วเราก็เข้าข้างตัวเองว่านี่แหละ คือฉันกำลังปฏิบัติธรรม ฉันกำลังมีอุเบกขา แต่ในใจลึกๆ คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่า อาการช่างมัน หรือความรู้สึกเฉยๆแบบนั้น มันคือความสงบจริงๆ หรือมันคือความด้านชา มันคือการก้าวข้ามปัญหา หรือแค่การวิ่งหนีปัญหาไปซ่อนตัวอยู่ในกำแพงที่เราสร้างขึ้น มีเส้นบางๆขั้นกลางอยู่ครับ ระหว่างอุเบกขา ซึ่งเป็นยอดมงกุฎของธรรมะ กับความเฉยเมย ซึ่งเป็นกิเลสที่แนบเนียนที่สุด คนจำนวนมากเข้าใจผิดครับ คิดว่าการเป็นคนดีหรือคนปฏิบัติธรรม ต้องทำตัวเป็นก้อนหิน ไร้ความรู้สึก ยิ้มยากและไม่สนใจโลก ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่อันตรายมากครับ เพราะความเข้าใจผิดนี้อาจทำให้เรากลายเป็นคนใจจืดชืด หรือเลือดเย็นโดยไม่รู้ตัว เราอาจจะทิ้งคนรักในยามยาก ทิ้งหน้าที่การงาน หรือเพิกเฉยต่อความอยุติธรรม โดยอ้างคำว่าปล่อยวางมาบังหน้า วันนี้เราจะมาผ่าตัดแยกแยะสองสิ่งนี้ออกจากกันครับ เพื่อให้คุณมีหัวใจที่ปล่อยวางได้จริงๆ โดยที่ไม่สูญเสียความอบอุ่นและความเป็นมนุษย์ไป เราจะมาเริ่มกันที่การทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเวลาเจอปัญหา เราถึงชอบหนีไปหาความเฉยชา และทำไมความเฉยชาถึงไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพครับ ความเฉยเมยกับอุเบกขา ก็เหมือนกับฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันมาก จนแยกแทบไม่ออกถ้าดูแค่ภายนอก ทั้งคู่ดูนิ่ง เงียบและไม่โวยวายเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือไส้ในหรือสภาวะจิตใจครับ ความเฉยเมย หรือที่ภาษาธรรมะเรียกว่า อัญญานุเบกขา ความเฉยเพราะความไม่รู้ มันเกิดจากความมืดบอดครับ รากฐานของมันคือความขี้เกียจ ความเบื่อหน่าย หรือความกลัวที่จะรับผิดชอบ มันคืออาการที่ใจบอกว่าฉันไม่อยากยุ่ง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของฉัน อย่ามาวุ่นวายกับฉัน สภาวะนี้จิตจะมีความหนัก ทึบและอึดอัดลึกๆ เหมือนคนที่เอาผ้าห่มมาคลุมโปงหนีผี ข้างนอกดูเงียบ แต่ข้างในเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่อยากรับรู้ ในขณะที่อุเบกขาของจริง รากฐานของมันคือปัญญาหรือความรู้แจ้ง มันไม่ได้เกิดจากการหนี แต่เกิดจากการเห็น เห็นความจริงของโลกอย่างทะลุปรุโปร่ง เห็นเหตุ เห็นผล แล้ววางใจให้เป็นกลาง เหมือนตาชั่งที่ตั้งตรง ไม่เอ็นเอียง จิตของผู้มีอุเบกขาจะมีความตื่นรู้ เบิกบาน และเบาสบาย เขาไม่ได้ปิดตา แต่เขาลืมตามองดูทุกอย่างด้วยความเข้าใจ โดยที่ใจไม่กระเพื่อม ลองสังเกตง่ายๆครับ สมมุติเห็นข่าวน่าหดหู่ ถ้าเป็นความเฉยเมย เราจะรีบเลื่อนหนี แล้วบ่นว่า โอ้ย น่ารำคาญ ไม่อยากดู นี่คือใจที่ผลักไส แต่ถ้าเป็นอุเบกขา เราจะรับรู้ข่าวสารนั้น เข้าใจว่านี่คือความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ แต่เราไม่ยอมให้ความหดหู่นั้นมากัดกินใจเรา และเราพร้อมจะช่วยเหลือถ้ามีโอกาส นี่คือใจที่ตั้งมั่น ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดคือ ความเฉยเมยทำให้เราตัดขาดจากโลกและผู้คน แต่อุเบกขาทำให้เราอยู่ร่วมกับโลกได้อย่างเหนือชั้น และสาเหตุที่คนส่วนใหญ่แยกไม่ออก เพราะกลไกทางจิตวิทยาบางอย่างในสมองของเราครับ ในทางจิตวิทยา เวลาที่มนุษย์เราเจอกับความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือความเครียดที่มากเกินรับไหว สมองของเราจะมีกลไกป้องกันตัวเองที่ทำงานโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้ระบบประสาทของเราพังทลาย กลไกนั้นคือการตัดความรู้สึก หรือการถอยออกมาห่างๆจากอารมณ์นั้น เราอาจจะรู้สึกช้าๆ ไม่ยินดียินร้าย เหมือนมองดูชีวิตตัวเองจากมุมมองบุคคลที่สาม สภาวะนี้ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะครับ ในระยะสั้นมันช่วยให้เราประคองสติผ่านวิกฤตไปได้ แต่ปัญหาคือหลายคนเสพติดสภาวะนี้ และเข้าใจผิดว่านี่คือการบรรลุธรรม หรือการปล่อยวาง เมื่อเราใช้ความด้านชาเป็นเกราะป้องกันตัวบ่อยเข้า นานวันเข้า เกราะนั้นจะกลายเป็นกรงขัง เราจะเริ่มกลายเป็นคนเย็นชา ไร้หัวใจ ยิ้มไม่สุด ร้องไห้ไม่ออก และสูญเสียความสามารถในการเชื่อมโยงกับคนรอบข้าง เราอาจจะบอกว่า ฉันไม่ทุกข์นะ ใช่ครับ คุณไม่ทุกข์ แต่คุณก็จะไม่สุขด้วยเช่นกัน ชีวิตจะกลายเป็นสีเทาๆ จืดชืด แต่อุเบกขาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่การสร้างกำแพงกั้นความรู้สึกแบบนั้น พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราเป็นก้อนหิน แต่สอนให้เราเป็นกระจกเงา กระจกที่สะท้อนภาพทุกอย่างตามความเป็นจริง ไฟมาก็สะท้อนไฟ น้ำมาก็สะท้อนน้ำ แต่ตัวกระจกเองไม่เคยร้อนไปกับไฟ และไม่เคยเปียกไปกับน้ำ การจะเป็นกระจกได้ไม่ใช่ด้วยการกดข่มความรู้สึก แต่ด้วยการฝึกฝนความฉลาดทางอารมณ์ และการพัฒนาจิตใจตามลำดับขั้นตอน ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะข้ามขั้น กระโดดไปหาอุเบกขาทันที โดยที่ยังไม่มีพื้นฐานที่สำคัญ
ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา มีคำสอนเรื่องศัตรูเทียม หรือศัตรูที่หน้าตาคล้ายมิตร ท่านบอกว่าศัตรูเทียมของอุเบกขาก็คือความเฉยเมยเนี่ยครับ เพราะมันดูคล้ายกันมากจนคนหลงทาง ถ้าเราข้ามขั้นคือใจยังไม่มีความรัก เมตตา ยังไม่มีความสงสาร กรุณา แล้วกระโดดไปทำใจอุเบกขาเลย เรามักจะตกหลุมพรางของความเฉยเมยทันที กลายเป็นคนแล้งน้ำใจ เช่นเห็นคนแก่หกล้มแล้วเราเดินผ่าน บอกตัวเองว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นี่ไม่ใช่ธรรมะนะครับ นี่คือความเห็นแก่ตัวที่เอาธรรมะมาบังหน้า อุเบกขาที่แท้จริงต้องเป็นตัวปิดท้ายของกระบวนการบริหารใจที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ ขั้นที่หนึ่งเราต้องมีเมตตา คือความปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุข ขั้นที่สองเมื่อเขาเป็นทุกข์ เราต้องมีกรุณา คืออยากช่วยให้เขาพ้นทุกข์ ลงมือช่วยเท่าที่ช่วยได้ ขั้นที่สามเมื่อเขาได้ดี เราต้องมีมุทิตา คือยินดีไปกับเขาไม่ริษยา และขั้นที่สี่อุเบกขาจะมาทำงานก็ต่อเมื่อเราได้ทำหน้าที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว หรือในสถานการณ์ที่เราเข้าไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ เราถึงจะวางใจเป็นกลาง ยอมรับผลที่เกิดขึ้น ดังนั้นถ้าคุณยังไม่ได้พยายามจนถึงที่สุด อย่าเพิ่งอ้างคำว่าอุเบกขา เพราะนั่นอาจเป็นแค่ข้ออ้างของความมักง่าย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ไฟไหม้บ้านนะครับ คนที่หนึ่งตกใจ ร้องไห้ฟูมฟาย วิ่งวุ่นวายอย่างไร้สติ นี่คือคนที่ขาดอุเบกขา จมไปกับปัญหา คนที่สองนั่งมองไฟไหม้เฉยๆ ไม่โทรแจ้งดับเพลิง ไม่ช่วยขนของ แล้วบอกว่าช่างมัน บ้านเป็นของนอกกาย นี่คือคนเฉยเมย หรือคนโมฆะ ส่วนคนที่สามคือผู้มีอุเบกขาครับ เขามีสติครบถ้วน เห็นไฟไหม้ เขารู้ว่านี่คือภัยอันตราย เขารีบโทรแจ้งดับเพลิง เขาช่วยคนออกมาอย่างสุดความสามารถ แต่ในขณะที่ทำทุกอย่างนั้น ใจของเขาไม่ถูกไฟเผาไปด้วย เขาสั่งการด้วยความสงบมั่นคง ไม่ตีโพยตีพาย และถ้าที่สุดแล้วบ้านต้องวอดวายไปจริงๆ เขาก็ยอมรับความจริงนั้นได้ โดยไม่ฟูมฟายเสียสติ อุเบกขาคือมุมมองของผู้ที่ยืนอยู่บนยอดเขา คนที่อยู่ตีนเขาจะมองเห็นแค่อุปสรรคตรงหน้า เห็นแค่ต้นไม้ล้มขวางทาง แล้วก็หงุดหงิด แต่คนที่อยู่บนยอดเขาจะมองเห็นป่าทั้งป่า เห็นเส้นทางทั้งหมด เขารู้ว่าต้นไม้ล้มเป็นเรื่องธรรมดาของป่า เขามองเห็นปัญหา แต่เขาไม่ลงไปคลุกฝุ่นกับปัญหา ความสูงส่งของจิตใจแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เราสามารถรับมือกับวิกฤตใหญ่ ๆ ในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสีย การเจ็บป่วย หรือความล้มเหลว โดยที่เรายังคงยืนหยัดได้อย่างสง่างาม อีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดของอุเบกขาคือ หัวใจของหมอผ่าตัดครับ ลองนึกภาพคุณหมอที่กำลังผ่าตัดช่วยชีวิตคนไข้วิกฤต คุณหมอต้องมีความเมตตาอยากให้คนไข้รอดใช่ไหมครับ แน่นอน แต่ในวินาทีที่จะรดมีดลงไป คุณหมอจะมาร้องไห้สงสารคนไข้ มือสั่นเพราะกลัวคนไข้เจ็บไม่ได้เด็ดขาด คุณหมอต้องวางความรู้สึกสงสารนั้นลงชั่วคราว แล้วเข้าสู่โหมดอุเบกขา คือจดจ่ออยู่กับหน้าที่ตรงหน้า ใช้สติปัญญาและทักษะทั้งหมดที่มี จัดการกับเลือดเนื้อเนื้อเยื่อตรงหน้าด้วยความแม่นยำ ความสงบนิ่งนี้ไม่ใช่ความเลือดเย็นนะครับ แต่เป็นความรักที่ประกอบด้วยปัญญา ถ้าหมออินกับความเจ็บปวดของคนไข้มากเกินไป หมอก็รักษาไม่ได้ ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ บางครั้งเราต้องเจอกับปัญหารุนแรงในครอบครัว ลูกดื้อ สามีกระเร หรือลูกน้องทำงานพลาด ถ้าเราใช้อารมณ์โกรธหรือเสียใจฟูมฟาย เราก็แก้ปัญหาไม่ได้ เราต้องสวมวิญญาณหมอผ่าตัดครับ คือมองปัญหาเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ ไม่ใช่เรื่องดราม่าที่ต้องอิน ตัดความรู้สึกส่วนเกินออกไป เหลือไว้แค่เหตุผลและสิ่งที่ควรทำ นี่คือศิลปะของการใช้ความวางเฉย เพื่อขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า
ในชีวิตจริง เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกับคนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษ หรือ ToxicPeople คนที่ชอบนินทา ชอบเอาเปรียบ หรืออารมณ์ร้าย หลายคนเข้าใจว่าอุเบกขา คือการยอมให้เขาทำร้าย ยอมให้เขาเอาเปรียบ โดยไม่ตอบโต้ แล้วบอกว่าช่างเขาเถอะ แบบนั้นไม่ใช่พระเอกนางเอกนะครับ เรียกว่าเหยื่อ อุเบกขาที่ถูกต้องไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการรักษาระยะห่างทางความรู้สึก เราสามารถตอบโต้ได้ เราสามารถปกป้องสิทธิของตัวเองได้ แต่เราทำด้วยจิตที่ว่างจากความโกรธ เมื่อเขาด่ามา เราได้ยินเสียง เรารู้ความหมาย แต่เราไม่รับเอาอารมณ์ของเขาเข้ามาในใจเรา เหมือนมีเกราะแก้วใสกั้นอยู่ เรามองเขาด้วยความเข้าใจว่า อ๋อ ที่เขาเกรี้ยวกราดแบบนี้ เพราะเขามีความทุกข์ในใจ เขาถึงร้อนรน เมื่อมองด้วยสายตาแบบนี้ เราจะไม่โกรธตอบ แต่เราจะสงสาร หรืออย่างน้อยที่สุด เราก็แค่มองว่าเขาเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง เหมือนลมพายุ เราคงไม่ยืนด่าพายุใช่ไหมครับ เราแค่หาที่หลบหรือปิดหน้าต่างให้แน่นหนา การตอบสนองอย่างสงบและเด็ดขาด มีพลังมากกว่าการด่ากลับด้วยอารมณ์หลายเท่า และนั่นคืออำนาจของอุเบกขา หัวใจสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราวางอุเบกขาได้จริงๆ คือความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่ได้หมายถึงเรื่องงมงายนะครับ แต่หมายถึงกฎแห่งการกระทำและผลของการกระทำ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งให้ได้ก่อนว่า เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ เราบังคับให้ใครมารักเราไม่ได้ เราบังคับให้ใครเป็นคนดีดั่งใจเราไม่ได้ แม้แต่ลูกที่เราคลอดมากับมือ เราก็บังคับชีวิตเขาไม่ได้ทั้งหมด ทุกคนมีเจตจำนงเสรี มีความคิด และมีวิถีชีวิตของตัวเอง สิ่งที่เขาทำคือกรรมของเขา ผลที่เขาได้รับก็เป็นของเขา หน้าที่ของเราคือ แนะนำ สั่งสอน และช่วยเหลืออย่างดีที่สุด เมตตากรุณา แต่ถ้าเขาไม่เชื่อ หรือเขาเลือกทางเดินที่ผิดพลาด เราต้องกลับมาที่อุเบกขา คือเคารพในการตัดสินใจของเขา และปล่อยให้เขาได้เรียนรู้จากบทเรียนของชีวิต พ่อแม่จำนวนมากทุกข์ทรมานแสนสาหัส เพราะวางอุเบกขาไม่เป็น พยายามจะแบกชีวิตลูกไว้ พยายามจะแก้ปัญหาให้ลูกทุกอย่าง จนสุดท้ายก็จมน้ำตายไปพร้อมกับลูก การปล่อยมือในจังหวะที่เหมาะสม ไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการมอบโอกาสให้เขาได้เติบโต
การวางใจเป็นกลางในเรื่องกรรม จึงเป็นการปลดล็อกพันธนาการทางใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้ามองในมุมจิตวิทยาตะวันตก อุเบกขาคือทักษะของคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ ในระดับสูงมากครับ คนที่มี EQ สูง ไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกรู้สา แต่คือคนที่รู้ทันอารมณ์ตัวเอง เมื่อความโกรธเกิดขึ้น เขารู้ว่า อ๋อ นี่คือความโกรธ เขาอนุญาตให้ความโกรธเกิดขึ้นได้ ไม่กดข่มมัน แต่เขาไม่ยอมตกเป็นทาสของมัน เขาดูความโกรธเหมือนดูละคร เห็นมันมา แล้วก็เห็นมันไป ต่างจากคนทั่วไปที่พอโกรธปุ๊บ ก็กระโจนลงไปเล่นบทคนเกรี้ยวกราดทันที อุเบกขาคือพื้นที่ว่างระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง ปกติเวลาใครด่า สิ่งเร้า เราด่ากลับทันที แต่คนมีอุเบกขา ใครด่า สิ่งเร้า หยุด พิจารณา เลือกตอบสนองด้วยปัญญา อาจจะนิ่ง หรือชี้แจงด้วยเหตุผล ช่องว่างตรงกลางนี้แหละครับ คือพื้นที่แห่งเสรีภาพ และเป็นพื้นที่ที่ปัญญาจะเจริญงอกงาม ถ้าเราฝึกขยายช่องว่างนี้ให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ เราจะเป็นเจ้านายของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ต้องเป็นหุ่นเชิดให้ใครมากดปุ่มอารมณ์เล่น
แล้วเราจะฝึกใจให้มีอุเบกขาได้อย่างไร ในเมื่อเรายังเป็นปุถุชน มีรัก โลภ โกรธ หลง วิธีฝึกที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ และทำตามได้ง่ายที่สุดคือการฝึกสักแต่ว่า เห็น สักแต่ว่าเห็น ได้ยิน สักแต่ว่าได้ยิน รู้ สักแต่ว่ารู้ คำว่าสักแต่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่ใส่ใจนะครับ แต่แปลว่ารับรู้แค่ข้อมูลโดยไม่ปรุงแต่งอารมณ์ใส่เข้าไปเพิ่ม เช่น มองเห็นแจกันแตก เห็นคือข้อมูลภาพแจกันแตก จบแค่นั้น ปรุงแต่งคือ ว้าย แจกันใบโปรด แพงด้วย ซื้อมาจากเมืองนอก ใครทำแตกเนี่ย ซุ่มซ่ามจริงๆ โมโหแล้วนะ นี่คือส่วนเกินที่ทำให้ทุกข์ ถ้าเราฝึกตัดส่วนเกินออก เห็นแจกันแตกก็รู้ว่าแตก แล้วก็คิดต่อด้วยปัญญาว่าต้องกวาด เดี๋ยวบาดเท้า แล้วค่อยหาซื้อใหม่ จบ ไม่มีความเร่าร้อน ไม่มีการตีโพยตีพาย เริ่มฝึกจากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันครับ รถติดก็สักแต่ว่ารถติด อย่าเพิ่งบ่น ฝนตกก็สักแต่ว่าฝนตก อย่าเพิ่งหงุดหงิด การฝึกแบบนี้จะทำให้กล้ามเนื้ออุเบกขาของเราแข็งแรงขึ้น จนพร้อมรับมือกับเรื่องใหญ่ๆ ได้ในอนาคต เมื่อเราฝึกวางใจเป็นกลางได้ชำนาญขึ้น เราจะค้นพบความลับที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งครับ นั่นคือ อุเบกขาไม่ได้แค่ช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราไม่หลงระเริงไปกับความสุขจนเกินพอดีด้วย คนเราส่วนใหญ่เวลาทุกข์ก็จมดิ่ง เวลาสุขก็ลอยฟู เหมือนคนบ้าจี้ เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ ชีวิตขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกตลอดเวลา ถูกหวยก็ดีใจสุดขีด หวยกินก็เสียใจสุดขีด สภาวะแบบนี้จิตจะเหนื่อยมากครับ เพราะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาตลอดเวลา
แต่อุเบกขาจะพาเราเข้าสู่สภาวะเหนือสมมุติ ได้มาก็ไม่เหลิง เสียไปก็ไม่เศร้า ได้รับคำชมก็รู้ว่าแค่ลมปาก ได้รับคำด่าก็รู้ว่าแค่ลมปาก ใจจะตั้งมั่นอยู่ตรงกลาง เป็นความสุขที่เรียบง่าย เย็นสบาย และยั่งยืนกว่าความสุขแบบตื่นเต้นหวือหวา นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงครับ อิสรภาพจากการถูกโลกเหวี่ยง ไม่ว่าโลกข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ใจเราจะยังคงเป็นเกาะที่ปลอดภัยและสงบสุขเสมอ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังคงจะแยกออกแล้วนะครับ ระหว่างความเฉยเมยที่เกิดจากความมืดบอด กับอุเบกขาที่สว่างไสวด้วยปัญญา อย่ากลัวที่จะเป็นคนมีหัวใจครับ การมีอุเบกขาไม่ได้แปลว่าต้องทิ้งความรู้สึกรักหรือความปรารถนาดี ในทางตรงกันข้าม อุเบกขาคือเกราะคุ้มกันที่จะช่วยรักษารักนั้นให้บริสุทธิ์และยั่งยืน เพราะมันช่วยกรองเอาความหลง ความยึดติด และความคาดหวังออกไป เหลือไว้แต่เนื้อแท้ของความรักและความเข้าใจ จากนี้ไปเมื่อเจอปัญหา อย่าเพิ่งรีบหนีด้วยคำว่า ช่างมันแบบส่งเดช แต่ให้หันกลับมามองปัญหานั้นด้วยสติทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วค่อยวางผลลัพธ์ลงด้วยปัญญาที่รู้แจ้ง ฝึกมองโลกแบบหมอผ่าตัดที่มีความเมตตาแต่สายตามั่นคง ฝึกเป็นกระจกเงาที่สะท้อนความจริงแต่ไม่เก็บอารมณ์ แล้วคุณจะพบว่าท่ามกลางโลกที่ร้อนระอุใบนี้ ใจของคุณยังคงสามารถเย็นและยิ้มได้อย่างแท้จริง ลองนำเทคนิคสักแต่ว่าไปใช้ในวันพรุ่งนี้ดูนะครับ แล้วสังเกตดูว่าใจของคุณเบาขึ้นแค่ไหน ขอให้คุณมีใจที่ตั้งมั่นและเปี่ยมด้วยปัญญาในทุกย่างก้าวครับ ให้สติเป็นเพื่อนเดินทาง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ